Yeah. Yeah. Let me get a punch. Let me get a punch. Let me just feel the punch. Let me get a punch. What a hook, don't sleep, yeah, yeah, yeah. What a hook, don't sleep, don't punch, man.
การแข่งขัน VALORANT Masters Bangkok ที่ประเทศไทยคาดหวังอะไรกันบ้างวะ
ถ้าพูดตรงๆก็อยากดูสาวคอสเพลย์อะ <laughs> หยอกหยอกไปดูแข่งครับไม่อยากไปดูแข่งดูอะไร
อยากอยากเห็นรอบชิงแบบเล่นห้าเกมครับอยากเห็นแบบสนุกสนุกอะเล่นตึงๆ
เออ แล้วก็ถ้าสมมติเราไม่มีบัตรใช่ปะไอ้ที่งานเนี้ยมันจะมีแบบว่าล็อบบี้แล้วก็ night market คือมันจะเป็นเหมือนโซนหน้างานอะที่ใครที่ไม่มีบัตรก็มายืนดูยืนเชียร์กันได้อะไรเงี้ยเพื่อนพี่ทุกคนเนี่ยบอกอยากมาดูจัดเพราะงานแม่งใหญ่มากเว้ยมันดูแต่ในทีวีมาตลอดไงอันนี้มาจัดที่บ้านเราจริงๆ คือน่าไปจัด
ผมก็ว่างั้นแหละเพื่อนผมอะไรแม่งชวนผมไปเต็มเลย
แต่หาบัตรจากไหนอะเพื่อน
เพราะเออ นั่นดิ
ก็เจอกันบาร์ล็อบบี้ bro
<laughs> เจอกันได้ที่ night market อ่ะ
ก็
ก็เข้ามาทักทายมาอะไรได้
เข้ามาทักทายกันได้เนาะ
มีของแจกเยอะด้วย
มีเหรอวะ
มีของฟรีกิจกรรมอะไรให้เยอะเลย
อ๋อ ถึงงานนี้เราจะไม่ได้ขึ้นแข่งแต่เดี๋ยวแฟนๆ ได้รอดูงานหน้าครับผม
อะไรกันน่าเจอกันอะ
รายการหน้าเจอกัน Master Bangkok นะครับผม Master แรก รายการแรก รายการใหญ่ที่จัดที่ไทยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆมาเชียร์กันเยอะๆแล้วก็มาทักทายกันเยอะๆนะครับ
สนุกแน่ครับงานนี้ เจอกันได้จ้า
Eminem said, Millie Rabbit, I'm the world shark. You just catfish, Capital said, พ่อแม่คือความจริง Somewhere from the competition ผลลัพธ์คือ I'm the best bitch.
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วเว้ย Master Bangkok
What a hook, don't sleep, yeah, yeah, what a hook, don't sleep, yeah, yeah. Play with the wrong guy pound พูดไม่ได้พูดกันไปพักผ่อนยาว พักก่อน now เย็บเอาไปใครก็ยิงมาแพ้ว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  Pack it up, back it up กูสร้างมึงภาพลับ yo how about now bruh จบบ้านนี้ไม่ต้อง